วันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ขิงแผ่นเคลือบมะขามกวน และจินเจอร์แทมมี่ช็อกบอลสองผลิตภัณฑ์มีส่วนผสมของขิงและมะขาม เริ่มที่ผลิตภัณฑ์แรกขิงแผ่นเคลือบมะขามกวนสูตรพิเศษ ที่ผสมขิงแท้ 50%กับมะขามแท้ 50%ไม่มีสารกันบูด ไม่แต่งกลิ่น มีความหอมอ่อนๆของขิงผสานความหนึบของมะขามอร่อยลงตัวเคี้ยวง่ายพกพาสะดวกได้คุณประโยชน์ จากขิงและวิตามินซีของมะขามที่ดีต่อระบบย่อยและสุขภาพ โดยรวม 1 ขิงช่วยบรรเทาอาการท้องอืดลดลงในกระเพาะ 2 ช่วยขับเหงื่อ และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย 3 ส่วนมะขามอุดมไปด้วยวิตามินซีและ 4 ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายเป็นธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ที่ 2 คือจินเจอร์แทมมี่ช็อกบอลความลงตัวของมะขามกวนรสขิง 80%และดาร์กช็อกโกแลต 20%ให้รสเข้มข้นนุ่มละมุน และยังคงได้ประโยชน์จากขิงที่ช่วยเผาผลาญพลังงานและเสริมภูมิคุ้มกันเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพและอยากเติมความสดชื่น หรือเรียกง่ายๆว่ามะขามกวนเคลือบดาร์กช็อกโกแลต1เป็นการนำดาร์กช็อกโกแลตเข้ามาผสมผสานเพื่อเพิ่มอรรถรสในการทานจะช่วยให้ทานง่ายขึ้นและ 2 ยังเป็นขนมทานเล่นสัมผัสความอร่อยที่แตกต่าง 3 ขิงช่วยบำรุงร่างกายลดอาการหนาวสั่นและช่วยเผาผลาญพลังงาน 4 ช็อกโกแลตเข้มข้นช่วยสร้างความสดชื่นและอารมณ์ดีเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพผู้ที่ต้องการ refresh พลังงานหรืออยากลิ้มรสของหวานที่ไม่ทำให้รู้สึกผิด และที่สำคัญทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้ได้รับการรับรองระบบมาตรฐานฮาลาล GHP HACCP ISO 22000 FSSC 22000 จาก SGS Thailand ทั่วโลก ทางแบรนด์ Tammie Home ขอส่งต่อของอร่อย จากธรรมชาติที่ดีต่อใจและดีต่อสุขภาพทุกคน